เป็นที่สนใจและติดตามกันไปทั่วโลกนะคะ กรณีการจับกุมตัวอดีตนักฟุตบอลทีมชาติบาเรบาเรนค่ะ ฮาคีมอัลอาไรบี ซึ่งมาถูกจับกุมตัวในประเทศไทย ในฐานะที่เป็นผู้มีสถานะผู้ขอลี้ภัยในประเทศออสเตรเลีย การมาถูกจับกุมก็เพื่อที่จะเป็นคำขอให้ส่งตัวไปบาเรน เรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่าง สาม ประเทศก็คือไทย ออสเตรเลียและบาเรนอีกต่อไปนะคะ ด้วยความที่เป็นนักฟุตบอลทีมชาติบาเรน เรื่องนี้ได้รับความสนใจจากทั้งสมาคมฟุตบอลในระดับโลก รัฐบาลของหลาย ๆ ประเทศก็เริ่มที่จะถกเถียงโต้เถียงเรื่องนี้กันในสภา ขณะที่องค์กรระหว่างประเทศด้านสิทธิมนุษยชน ก็แสดงท่าทีในเรื่องนี้เช่นกัน ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
สหพันธ์ฟุตบอลออสเตรเลียหรือ เอฟ เอฟ เอ ประกาศยกเลิกการเดินทางมาไทยตามแผนเก็บตัวฝึกซ้อมของทีมชาติออสเตรเลียชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เพื่อยืนยันต้องการให้ปล่อยตัวฮาคิมอัลอาไรบี นักเตะผู้ลี้ภัยชาวบาเรนที่ถูกทางการไทยจับตัวเมื่อพฤศจิกายนปีที่แล้ว เอฟ เอฟ เอยังได้รวม
The Save Hakeem message going around the A-League this weekend.
เงินหนึ่งหมื่น ออสเตรเลียนดอลลาร์ หรือราวสองแสน
Hakeem Al-Araibi remains
บาทเพื่อเป็นทุนช่วยเหลือนำตัวฮา คิมกลับออสเตรเลีย
imprisoned in Thailand unfairly, in many people's opinion.
ขณะที่วงการฟุตบอลออสเตรเลีย
The football community rallying to try and get him back home to Melbourne,
รวมตัวเรียก ร้องปล่อยตัว ฮาคิมภายใต้การรณรงค์เซฟฮาคิม
where he plays.
สโมสรเชียงรายยูไนเต็ดโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก สนับสนุนการปล่อยตัวฮาคิม
We have seen
นายกรัฐมนตรีออสเตรเลียแถลงวันนี้ว่าได้ส่งจดหมายถึงพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชาถึงสองครั้ง
I've written two letters now to the Thai Prime Minister,
แล้ว เรียกร้องทางการ ไทยปล่อยตัวฮาคิ
and it's and our consular officials and others
ม ขณะเดียวกัน ได้เรียกร้องไป
have been using every opportunity they have to press the case.
ยังทางการบา เรน ระบุเรื่องนี้อยู่ใน อำนาจตัดสินใจของ
Favour of being on site
รัฐบาลไทย
and what this congestion busting. What I've also stressed is that the Australian people and the Thai people have a wonderful people-to-people relationship. And I've stressed just how strongly Australians feel about this. And I would, I would be very disappointed um, if, it, as a result of how this matter is handled, that that relationship between the Thai and Australian people were, were affected. I, I'd be very disappointed about that. So I've appealed to the Prime Minister to take that into account. They do have the authority um, to use those executive uh, controls uh, for him to come home. And so we're gonna continue to work patiently and respectfully to secure that outcome.
หลังปฏิเสธตอบปมจดหมายจากฟีฟ่า วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแถลงเป็นครั้งแรก ขออย่าเพิ่งด่วนสรุปต่อว่าไทย
วันนี้มันอยู่ที่กระบวนการศาลแล้วนะ เป็นกระบวนการยุติธรรมของไทย เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงไม่ให้มันเสียกระบวนการเหล่านี้นะเราไปแทรกแซงตุลาการไม่ได้นะครับ ก็อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าจะตัดสินอะไรออกมาอย่างไรนะครับ แล้วก็อย่ามาเป็นประเด็นการเมือง ระหว่างนี้กระทรวงการต่างประเทศก็มีการประสานกับทั้งสองประเทศนะทั้งบาเรนและออสเตรเลียอยู่นะครับ เพื่อหาทางออกในเรื่องนี้นะครับ
<coughs> ประเด็นนี้ไม่เพียงอยู่ในความสนใจของประเทศที่เกี่ยวข้องอย่างไทย ออสเตรเลียและบาเรน สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่าน
Speaker, I would like to start by sending all of our best wishes to Cardiff City F C and their fans, who sang continuously throughout their match against Bournemouth on Saturday in memory of Emiliano Sala.
มา โรเซ นาอาลิน คาน สสพรรค แรงงานแถลงในรัฐสภาอังกฤษ เรียกร้องรัฐบาลเดินหน้า กดดันไทยและบาเรน ให้ยกเลิกข้อกล่าวหา ต่อฮาคิมและสหราชอาณาจักรไม่ควร นิ่งเฉยต่อ
There is no doubt that he will forever remain.
กรณีนี้ วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งกระทรวงการต่างประเทศ สำนักงานอัยการสูงสุด และสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกแถลงการเรื่องนี้ นายธานีทองภักดี รองปลัดกระทรวงการต่างประเทศระบุการจับนายฮาคิม เป็นการปฏิบัติตามคำร้องขอของรัฐบาลบาเรน และสำนักงานตำรวจสากลในออสเตรเลีย ซึ่งรัฐบาลไทยจำเป็นต้องปฏิบัติตาม เสนอให้รัฐบาลบาเรนและออสเตรเลียหารือร่วมกันเพื่อหาทางออก โฆษกสำนักงานอัยการพร้อมคณะระบุกรณีฮาคีมเข้าตามเงื่อนไขพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดน จึงต้องทำตามกระบวนการระหว่างประเทศเมื่อได้รับการร้องขอจากบาเรน สาเหตุที่คัดค้านการประกันตัวเพราะผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติหากหลบหนียากต่อการติดตาม กระบวนการต่อจากนี้ทนายความฮาคิมต้องยื่นคัดค้านก่อน ห้า เมษายน และศาลนัดตรวจพยานหลักฐาน ยี่สิบสอง เมษายน จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการสอบพยานของทั้งสองฝ่าย
คำคัดค้าน
ทนายความฮาคิมเปิดเผยว่าขณะนี้ทีมทนายกำลังหารือ
เราแถลงคัดค้านไปแล้วว่าเราไม่อยากกลับไป
รวมทั้งเตรียมหลักฐานขอประกันตัวฮาคิมมาต่อสู้คดีนอกเรือนจำ
บาเรน
แต่ยอมรับว่ากรณีลักษณะนี้ที่ผ่านมาศาลจะไม่อนุญาต เพราะมีคำร้องจากพนักงานอัยการคดีต่างประเทศ ชลันทรโยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน